สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ลืมวันอีกแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านใหม่เข้าสู่ช่องของเรานะคะ เห็นมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทั่วทุกมุมโลกณวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อความนะคะที่เขียนมาทักทายกัน แค่สวัสดีกันก็ดีใจแล้ว เพราะว่ารู้ว่าอ๋อมีคนดูอยู่นะคะ ดูมากน้อยก็ตามลำดับนะคะ ช่วงนี้ YouTube อาจจะไม่ค่อยได้เตือน ถ้าใครไม่กดกระดิ่งไว้มันไม่เตือนนะคะ มันจะค่อยๆหายไปจากหน้าจอของเรา เพราะว่าผู้พูดเองก็ติดตามท่านอื่นๆอยู่ ถ้าเราไม่กดกระดิ่งเนี่ย เราลองกดกระดิ่งกับไม่กดกระดิ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้ากดกระดิ่งเนี่ยมันจะเตือนทุกครั้ง เพราะว่าดิฉันติดตามวัดถ้ำเมืองนะอยู่ทาง YouTube นะคะ ก็จะเตือนทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นหลวงตาบรรยายธรรมหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ตามช่วงเวลานะคะ แล้วก็ช่องไหนที่เราลองกดติดตามแต่ไม่กดกระดิ่งมันก็จะไม่เตือน มันจะค่อยๆหายไป เพราะว่ามันเป็นการวัดผลจากเขาเรียกว่าอัลกอริทึมอะค่ะนะคะในการว่ามีคนดูมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าช่องเราคนดูไม่ค่อยเยอะมันอาจจะแบบค่อยๆหายไปจากหน้าจอของท่าน ฉะนั้นก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เมื่อมีเวลาค่อยมาดูนะคะ ก็นี่แหละบางคนบอกว่าคุณนาฏคะไม่เห็นทำคลิปนานมากเลยบอกว่าเฮ้ยอะไร เราทำคลิปทุกวันนะคะ เราทำคลิปทุกวัน ถ้าใครที่ไม่เห็นมันเตือนเนี่ยเข้ามาดูในหน้าช่องเลยนะคะ ก็พิมพ์ก็หาช่องเรานะคะ แล้วก็กดเข้ามาดูในหน้าช่องเลยนะคะ ว่า